เออ ไปทำพระป่าวัดไหนอะลุง
วัดบ้าน เรียนเนี่ยเออ
อืม
เนี่ย
อืมโมทนา เดี๋ยวให้หลวงพี่กรวดน้ำให้นะ
ยะถาวะริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ โตปะสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโห วิวาชันโตสัพพะโลโกวินาศสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนะเสเรสเนจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุเจริญพร
เรามาตำพริกแกงส้มกันนะคะ พริกแกงส้ม ของอีทก็จะมีพริกหอมกระเทียม กระเทียมนิดหน่อย มีพริกมีหัวหอมมีกระเทียมแล้วก็มีเกลือหน่อย กระเทียมนิดเดียว พริกแกงส้มบ้านอีท แกงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นแกงส้มบางอย่างก็จะมีกะปิ กะปิหน่อย กระชายหน่อย แต่ถ้าแกงส้มฟักเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็น ค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องซื้อ ตำเอง พริกแกงส้มไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ แต่ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็ซื้อเอาก็ได้พริกแกงส้ม มีแค่นี้ค่ะ บ้านนี้ใส่แค่นี้ เรียกว่าเหมือนแกงส้มโบราณ
ไปจับเลย
แล้วก็มีปลาทูนะคะ ปลาทูก็แกะเอาก้างออก เอาหัวมัน แล้วก็ส่วนตัว ส่วนเนื้อมันใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็รอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลาชูรส น้ำตาลนิดนึง ก็ปรุงรสตามที่เราชอบอะค่ะ ใส่น้ำตาล สุดท้ายก็จบด้วยใบแมงลักนะคะ ใส่ใบแมงลักก็ เป็นอันว่าเสร็จ แกงส้ม ของอีทค่ะ
กันยกต่อยก มีนับมีน็อกจนลืมหายใจ ถ่ายทอดสดทุกวันพฤหัสบดี สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ เอาสมาชิกคนใหม่ของบ้านมาส่งครับ ใหม่ กล่อง True ไอ ดี ที วี เจ็ดสาม มาพร้อมเน็ตบ้าน True เพื่อทุกเจนในบ้าน กล่องเดียวให้คุณสนุกกับ เอ ไอ เกมสนุกล้ำอุ้ย
แซงครับเนี่ยในสองจุดก็แซงแล้ว
เชิญคุณปอย
เอาครับอยู่ที่ สีมหาแดง คือถ้าดำเล่นแดงยากถ้าชมพูออกมาได้ แล้วทีนี้อยู่ที่ว่าเซียวจะสู้หรือจะวางสนุก จะฟังจากต้นครับ
Fifty-nine.
ถึงไม่ฟังครับ ไม่น่ามีปัญหา
Forty-eight. Fifty-one.
แอมขาด
Fifty-five.
แค่ฝีมือก็สามารถที่จะ
Sixty.
ต้นต้องตัดขาดหนึ่งสนุก ได้มาสามสี่ แต่คู่นี้จบแล้วครับ
Sixty-six. In favor.
มองครับแดง
ช็อปที่ใช่ รู้ใจคุณ True Shopping
มาแล้วค่ะกับคาชิว่าเครื่องทำน้ำธัญพืชอเนกประสงค์เครื่องนี้ที่สามารถทำให้คุณได้หลากหลายเมนูเลยนมถั่วเหลืองน้ำธัญพืชโจ๊กซุปนะคุณผู้ชมเพราะเขามีฟังก์ชันแบบ two in one ทั้งต้มและปั่นในขั้นตอนเดียวและมีสิบใบมีดที่สามารถปั่นเนื้อรวมถึงบางคนถ้าชอบผักแบบไหนก็เลือกใส่ลงไปได้เลยคุณผู้ชมแค่นี้ง่ายๆแล้วเติมน้ำให้ถึงปริมาณในระดับที่เครื่องเขาบอกไว้นะคุณผู้ชมไม่ให้มันเกินแค่นี้เองแล้วก็ปิดฝาตัวเครื่องให้ได้เครื่องทำน้ำธัญพืชอเนกประสงค์หนึ่งเครื่องรับประกันหนึ่งปีจากคาชิ